สวัสดีครับ
น้องเปิ้ลนะครับ วันนี้พี่มีอะไรจะให้ เองต้องหลับตาก่อน นี่นะครับพี่ เอาลืมตาได้
อะไรวะ
ลืมตาได้
โอ้
เป็นไง
สวย
สวยไหม
สวย
ลองเปิดดู เป็นไงล่ามดีใจไหม
ดีใจ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนผมไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่บ้านนะครับ ผมเนี่ยได้โทรหาน้องเปิ้ลนะ ผมโทรบอกให้มาที่บ้านผมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์เจ้ากอลั่มนะครับพี่ ก็ผมได้ซื้อโทรศัพท์ให้เจ้ากอลั่มนะครับ เพราะว่าเห็นกอลั่มเนี่ยบ่นว่าอยากจะได้ เพราะว่ากอลั่มก็จะได้ใช้ แล้วก็อีกอย่าง ผมจะได้โทรหาติดต่อกันได้ง่ายนะครับ กอลั่มก็เรียนด้วยอาจจะต้องใช้มือถือนะครับพี่ๆนะก็ตอนนี้ฝนเนี่ยได้ตกปล่อยๆ ผมรอได้สักพักหนึ่งแล้วกอลั่มยังไม่มาเลยนะครับ ระหว่างรอกอลั่มมาเดี๋ยวผมจะให้ดูโทรศัพท์นะว่าเป็นรุ่นอะไร ราคาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะพี่นะครับ ผมบอกเลยนะว่ากอลั่มได้นี่ดีใจนะครับผมนะก็โอเคทุกคนก่อนไปรับชมคลิปนี้นะ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ระหว่างรอกอลั่มเดี๋ยวผมจะให้ดูโทรศัพท์กันนะครับผมไปนี่เลยนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะกล่องนะ เป็นมือหนึ่งนะ ไม่ใช่มือสองนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ก็ผมรอกอลั่มเนี่ยได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่มาเลยนะ ทีแรกผมบอกว่าผมจะไปรับน้องบอกว่าเดี๋ยวน้องจะขึ้นมาจะให้พ่อขึ้นมาส่งนะครับ นี่เลยนะครับพี่ สีเขียวนะครับ สวยมาก กล้องคือแบบสวยมากพี่นะ เป็นมือหนึ่งของแท้นะครับ เป็นมือหนึ่งนะพี่นะ นี่แล้วก็เขามีแถมเคสโทรศัพท์ด้วยนะครับ มีมีแถมเคสโทรศัพท์ด้วยนะครับพี่ แล้วก็มีใส่ชาร์จแบตด้วย มีหัว มีใส่ชาร์จแบตแล้วก็มีหูฟังด้วยนะครับ ร้านนี้ดีมากทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมานั่งรอนะครับ นี่ผมบอกเลย เปิดติดนะพี่นะ นี่เปิดติด นี่เลยนะครับ โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งรอไอ้ล่ำกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะมากันตอนไหนนะพี่ ระหว่างรอเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับไปนี่นะครับพี่ๆก็ฝั่งนู้นเนี่ยฝนตกนะครับ ฝนตกปล่อยๆเมื่อเช้าก็ฝนตกปล่อยๆแล้วก็นี่ กำลังจะออกลูกแล้วนะครับ นี่คือ อุ้ยหมดเพียบเลย ทุเรียนทุเรียนน้ำ แล้วก็นี่ลูกเริ่มเลยนะครับมันมีเพียบเลยนะทุกคน นี่เริ่มออกลูกแล้วนะ ก็ก็ล่ามช้ามากเลยนะเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้นะครับพี่ ผมรอนานละ ถ้าผมรอ ผมจะรอสักพักหนึ่งนะถ้า ยังไม่กลับมานะครับพี่ผมจะลงไปรับ นะครับ นี่ก็ใบกระเจี๊ยบเนี่ยทำแกงอร่อยมาก นะครับนี่เลยนะ ต้นกระเจี๊ยบต้นใหญ่มากพี่ ใบคือแบบบะล้อมอ่ะ ใบบะล้อมอ่ะ นี่ก็กินได้ เดี๋ยวเรามาดูนะว่ากระลำจะ ดีใจหรือเปล่า นี่แก้วมังกรก็ กำลังจะออกลูก นี่ ครับกำลังจะออกลูกเลย ดอกไม้ก็ขึ้นเยอะมากเพราะว่าฝนตก มาทุกคนครับเดี๋ยวเราก็ มานั่งรอไอ้ล่ำกันเลยดีกว่า นี่ดอกนี้ก็สวยมากเลยนะครับเป็นดอกสีม่วงๆ สวยมากพี่ๆกลิ่นก็ หอม กลิ่นเหมือนดอกไม้นะหอมมาก มาเรามานั่งรอไอ้ล่ำกันเลยนะครับ ทุกคนครับเหมือนผมจะได้ยินเสียงไอ้ล่ำแล้วนะ นี่ ผมจะแอบไว้ด้านหลังผมนะครับ เอาล่ำ มาเหรอ เอาแล้วทำไมโอ้โหกว่าจะมาถึง ให้พ่อมาส่งครึ่งทางเหรอ
อะไรเรียกมาทำไม
สวัสดี พี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ
น้องเปิ้ลนะครับ ก็น้องเปิ้ลมาเป็นเพื่อนใช่ไหม
ใช่
วันนี้พี่มีอะไรจะให้
คืออะไร
เองต้องหลับตาก่อน
ฮะ
หลับตาก่อน หลับตากับมือดิแบบนี้ก็มองเห็นดิ นี่นะครับพี่ เอาลืมตาได้
คืออะไรวะ
ลืมตาได้
โอ้
เป็นไง
สวย
สวยไหม
สวย
ลองเปิดดู ระวังตก เปิดเป็นป่ะ
ไม่ช่องยากเลย
อืม นี่ทุกคน เป็นไงล่ามดีใจไหม
ดีใจ
เดี๋ยวให้น้อง น้องเปิ้ลถือกล้องให้พี่หน่อยนะ
มันคืออะไรวะ
เป็นโทรศัพท์ นี่ ต้องใช้ดีๆนะ
เออ
เก็บไว้ ใส่เคสเลยเปล่า
ได้เลยแต่มันแตก
เดี๋ยวพี่ไปซื้อซิม
รถมา
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันนะครับ นี่ล่ำเจอรถที่ต้องรีบแอบเลยอ่ะ ใช่ล่ำ
ไม่ใช่
อ่ะ นี่ทุกคน
โคตรเยอะเลย อ่านไม่จบ
นี่นะเลื่อนได้สบายเลยนะครับพี่
อ่านให้ฟังหน่อย
อ่านก็ฟังไม่ออก ไม่รู้หรอก มันคือคู่มือ อืม ไหนลองเปิดกล้องถ่ายรูปเป็นเปล่าเล่นเป็นเปล่า
เป็น
นายเก็บไว้เผื่อเผื่อได้ถ่ายคลิป นายลองถ่ายเพื่อนดิ นี่
ได้แล้ว
มาไหนดูดิ กล้องสวยเปล่า นี่กล้องสวยนะเนี่ย หล่อเลย กระเทยบอก เป็นไร
คืออะไร ไม่ใช่
อ๋อ มันคือมันมีวิดีโออยู่แล้ว มันเป็นวิดีโอสำหรับเครื่องของมันอะ เป็นไง แล้วมือ แล้วมือน้องเปิ้ลเป็นไรเนี่ย
ฟันโดนนิ้วเลยครับ
ฟันโดนนิ้วตัวเอง
ครับ
แล้วไปทำอะไรฟันโดนล่ะ
ฟัน
ไปหาหน่อไม้มาก็ฟันโดน
ครับผม
โอ้ ไปหาหน่อไม้มา เนี่ยเปิด เปิดดูตรงนี้ นี่ใส่ชาร์จ
เฮ้ยคืออะไรอะ
คือที่
ที่แค่สิ่ง
อืม นี่ใส่ชาร์จ แล้วหัวมันอยู่ไหนเปะ
อยู่ข้างใน
เนี่ยใช้เก็บดีๆนะ อย่าให้มัน พังเขาจะเปล่า
ใช่
รักษาดีๆ จะมีแค่ครั้งเดียวนะ ถ้าพังก็ ต้องหาตังค์ซ่อมเอง แล้ววันนี้ได้ไปหาหน่อไม้กันไหม
ไป
ได้ได้เท่าไหร่
ได้สองร้อยสามสิบสองบาท
คนละสองร้อยสามสองบาท ได้ค่าขนมค่าเรียนแล้ววันนี้วันอะไรนะวันพฤหัส แล้วก็ไม่ไปโรงเรียนกันด้วย
ใช่
ฝนตกใช่ไหม
ใช่
ฝนตกก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับพี่ อืม เนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อซิม แล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดพวก อ่า พวก YouTube อะไรเงี้ย ไม่ใช่คุยกับสาวนะ
ไม่คุย
ไม่ใช่มีแล้วก็คุยกับสาว นี่ทุกคนเครื่องก็ เป็นสีออกเขียวๆนะครับพี่ คล้ายๆกับ iPhone เลยนะพี่อันนี้น่าจะเป็น iPhone ยี่สิบ เพราะว่ามีสามตานะครับคล้ายๆแหละ นี่นะสีสวยมากพี่ผมชอบมากเลยนะ ไอ้รามก็ดีใจมากๆนะครับ เนี่ยถ้าตกนี่ด้านหลังนี้ก็แตกนะพี่ ต้องรักษาดีๆเขาจะไปอย่าให้ตก
เออ
เดี๋ยวพี่จะไปซื้อซิมให้รอพี่ลงไปในเมืองก่อนเพราะว่า ไม่ได้ลงไปในเมืองเลย สีเขียวสวยนะครับพี่ กรามนี่คือแบบดีใจมาก อ่ะ แล้วนี่วันนี้ไปหาหน่อไม้ไหม
ไป
ไปหาหน่อไม้ไปไปกับ พ่อน้องเป้ยใช่ไหม
ใช่
ก็ผมจะขึ้นไปนั่งบนบ้านก็มีคนมานะครับพี่ ก็เป็นญาติญาติผมนะผมก็เลยไม่อยากรบกวนเขานะก็เลย มานั่งถ่ายคลิปตรงนี้นะครับ เราจะไปหาหน่อไม้ที่ไหนต่อนะ
ในป่า แถวบ้าน
แถวบ้านใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้หน่อหาหน่อไม้อะไรไผ่ลวกหรือว่าไผ่หนา
ไปน้ำ
โลเท่าไหร่
สี่บาท
สี่บาทเองต้องโตไหม
ไม่ต้อง
แล้วไม่หาไผ่ลวกอะโลละโลต้องแปดเก้าบาท
มันคัน มันคัน มันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเหรอ
ใช่
อืม โลละแปดเก้าบาทไม่คุ้ม ทำไมไม่คุ้มอ่ะ
มันต้องปอก ต้องต้มมันเลยไม่คุ้ม
อ๋อต้องต้ม เดี๋ยวพี่จะกลับไปส่งนะเดี๋ยวกินกินอะไรยังเนี่ย
ยัง
เดี๋ยวไปซื้อขนมกินกัน
ป้าปิดปัญหาออก
ร้านค้าปิดเหรอ เดี๋ยวไปซื้อข้างล่างก็ได้ทางร้านค้าปิด โอเคครับพี่ๆก็จะ มา แกะอะไร เก็บดีๆนะเดี๋ยวเก็บเข้าไปในก่อนเข้าไปใน ใส่เข้าไปใน ใส่เข้าไปในกล่องอันนี้ฟิล์มกันกระจกติดเลยไหมเดี๋ยวพี่ติดให้
ติดเลย มันจะได้ไม่แตก
อืมเดี๋ยวน้องเปิ้ลถือกล่องให้พี่หน่อย หนูที่นะทุยนะทุย นั่งติดกันตรงนี้เลย ไว้ก่อนนะ นี่นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมก็จะติดฟิล์มให้ล่ามก่อนนะเพราะว่า มีฟิล์มกันกันกระจกเนี่ยดีพอตกก็อาจจะไม่ ไม่แตก นี่ จะใช้กระเสื้อเอาก็ได้นะ
มันมีเหรอลูก
อันนี้ฟิล์มกันรอย ใช่ไหม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปติดข้างในบ้านกันเลยดีกว่าเพราะฝนตกปล่อยๆไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในบ้านกัน ไปแล้ว
เยอะๆนะ
นี่นะครับพี่ๆก็พี่วิชัยมาเที่ยวหาผมที่บ้านนะครับ
อืมซื้อก๋วยเตี๋ยวให้น้องๆด้วย
ก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้น้องๆกินนะพี่
ขนมด้วยนะ
อืมอร่อยไหมล่ำ
เลย
กินเสร็จแล้วกินขนม
อืม
น้ำอีก
นี่นะทุกคนก็วันนี้อากาศดีมากเลยนะพี่วิชัยมาเที่ยวหา
เออ นี่ เหมือนฝนจะตกเลยนะนู่นมีหมอก
ตรงนู้นนะนะ ทุกคน
เออสวัสดีทุกคนนะครับ เพิ่งไปส่งน้ำพริกมา
ใช่เพิ่งไปส่งน้ำพริกมานะครับ เผ็ดไหมพี่
ก็เล็กน้อยนะแต่ก็ตามเด็กบ้านนอกอ่ะเขาก็จะกินเผ็ด พอสมควร
กินพอสมควรนะ
แต่ก็ได้เห็นน้องๆได้กินก็จริงๆ ถ้วยไปมีชามเดียวไง ก็เลยใส่รวมกันไปเลย
อืม
ไปกินด้วยกัน
แล้วก็เนี่ยผม อ่าได้ซื้อโทรศัพท์ให้ก็รำด้วยพี่ดูดิสวยไหม
น่ะรุ่นไหนไม่รู้
ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกอะ
โอ้ย
เผื่อแบบเราไปถ่ายคงถ่ายคลิปโทรหากันได้ไง
เนี่ย อุ้ยเล่นได้สองหน้าจอเอ้ย
อืมเขาบอกเล่นได้สอง
รุ่นรุ่นน่าดีนะรุ่นน่าเล่นลื่นลื่นมาก
โอ้ทุกคนดู น้องเปิ้ลน่าจะหิวจัดอะพี่
อืมธรรมดา
อือหือ
รับประกันคุณภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็รามก็อร่อยไหมราม
เฮ้ยแต่ว่า อันนี้ใครซื้อให้เบส
ซื้อเองครับพี่
ซื้อเองเหรอเฮ้ยสวย
ใช่ครับ
อืม รุ่นนี้ดีแหละอ๋อ โอเคครบ ของครบนั่นแหละ
ของครบเลยใช่ไหมพี่
อืม ได้ครบเลย
นี่ได้ทั้งสายชาร์จ
ขอบคุณพี่เบ้ยอ่ะขอบคุณยา
อืม
ขอบคุณลงมาแล้วโอเค
สีสวยเลยนะพี่ กิน
สวยมาก
โอ้หมดเลย เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปซื้อซิมให้
ต้องซื้อซิมอีก ต้องลงทะเบียนเบสใช่ไหม
ใช่ต้องใช้บัตรประชาชนนะใช่ไหมพี่ถ้าเราซื้อซิมอ่ะ
ใช่ใช่ ถูกต้อง เพราะว่า
อืม
ยุคนี้มันกฎหมายมันเยอะแล้วไง
ใช่ก็
เราเข้มงวด
ต้อง ปลอดภัยหน่อยนะครับ
ใช่
กฎหมายมันเยอะ เข้มงวดหน่อยนะ พวกมิจฉาชีพเยอะอย่างเงี้ยนะพี่นะ
ใช่ครับ
ก็มีหลานด้วยนะครับพี่
กินเยอะนะถ้าชอบกินวันหลังซื้อมาให้อีกโอเคป่ะ โอเค
เนี่ยมีขนมอยู่อ่ะ อ่ะกินเลย
มึงลองไปกูโก้ให้กูด้วย
กินเยอะเลยล่ำ แล้วก็ล่ำก็จะกลับไปแล้วนะครับพี่ก็ต้องไปส่งเพราะว่าต้องไปหาหน่อไม้อีก อืม วันนี้ก็ได้คนละสองร้อยกว่าบาทนะไปหาหน่อไม้ก็ได้ค่าขนมหน่อยนะครับ ถึงแม้อาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็เยอะ ตาเลือกดิล่ำ เดี๋ยวเก็บเข้าไปดีๆนะ เดี๋ยวแตก เดี๋ยวไปซื้อซิมมาให้ โอเคครับพี่ๆก็ให้น้องๆกินกันก่อนนะครับผม นี่นะครับพี่ๆก็ตอนนี้เราพาพี่วิชัยมาทำอะไรนะล่ำนี่นะทุกคนก็พี่วิชัยก็จะมาเก็บหมากนะครับพี่
เก็บมา
เดินไปได้ป่ะพี่วิชัยไปทางนึงไป นี่ก็เป็นบ้านพี่แฝดนะครับพี่ บ้านพ่อพี่แฝดนะครับก็วันนี้เจนชัยอยากจะกินหมากผมก็เลยจะพามาที่บ้านพี่แฝดเพราะว่าบ้านพี่แฝดเนี่ยต้นหมากมีเยอะมากๆเลยนะครับพี่ เอฟ ซี แล้วก็เจนชัยบอกว่าต้นหมากที่นี่อร่อยมาก
ไก่ก็อร่อย
กะลาบะไก่ก็อร่อยนะครับ อ๋อต้นมะพร้าวนี่น่าจะกินได้แล้วมั้ง เนี่ยทุกคนมันจะมีด้วงใช่ไหมล่ำ
ใช่ไปดู
กินได้ไหม
กินได้
ลองเหยียบโดนสมุนไพรนะ
เออ
เดินดีๆ เดินดีนะล่ำลองเหยียบโดนสมุนไพรเขา ทุกคนดูดีแบบพอพี่แฝดเนี่ยถอนหญ้าแบบสะอาดมากเลยนะครับ
ไม่มีหรอก
นี่ไง
มีหรอ
ไม่มีด้วงเลย ปกติอร่อยไหมลามเคยกินไหม
เคยกิน
ก็ที่ว่า
อร่อย
ด้วงไม่มีแล้วเหรอ ด้วง หมดละ ต้องรอตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อร่อยนะครับพี่ เอฟ ซี เราต้อง
อันนู้นนู่นมีเปล่า
ไหน
นู่นไปดูกัน
ไปดิไป นี่ทุกคนก็ที่นี่อยากกินอะไรก็มาขอพ่อพี่แฝดได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ค่อยเดินกลับไปส่งกอลั่ม เพราะว่าต้องไปหาหน่อไม้อีก เนี่ยนะ
เนี่ยดูนะ
ไหนรู้ไหม
ล้วงเข้าไป รายการล้วง
อ๋อ ลงเข้าไปนี่มีตาเลือกอะ ระวังมีงูนะ
อ๋อคนลึกเลย
ใช่เหรอ
เออ
พี่ว่าน่าจะมีตัวอยู่นะ
ลองแยกเข้าไปดูดิ
โอ้ย มืดตึ๊บ น่ากลัวมากพี่ อยากกินเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อก่อนชอบกินมากพี่ มันรสชาติจะมันๆนะครับ มันๆแล้วก็อร่อย
อันนี้หมดแล้ว
นี่ตั้งแต่ล่ำได้โทรศัพท์นี่ถือตลอดเลยพี่เอ้ย
หมดแล้วนะ
ไหน ไม่มีแล้วนะ
อืม
น่าจะหมดละ ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับล่ำปิดคลิปให้หน่อย
สวัสดีครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่เป้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เป็นไงดีใจไหมได้โทรศัพท์
ดีใจ
โอเคทุกคนไว้เจอกันหน้าครับผม
สวัสดีครับ